สวัสดีครับพบกับจารย์เอสนะครับกับโซโล่เพลงความรักของวง bodyslam นะครับเพลงนี้นะครับมีจุดเด่นที่สำคัญของพี่ยอดเลยนะไปดูครับเป็นยังไงครับพี่ยอดนะครับ bodyslam นะครับจะมีการดันสายก็จะดุดันนิดนึงนะครับแล้วก็มีความแบบว่าขึ้นเร็วลงเร็วนะครับดูตรงนี้นะเริ่มแรกนะครับจะเล่นทีสองสายเลย นะครับ จะมีการเขย่าสายที่ดุดันและมีพลังนิดนึงนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้นะครับตรงนี้ มันเป็นสำเนียงนะครับซึ่งจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นะครับแต่ถ้าเล่นมาปุ๊บจะมีความแบบว่าดุดันแล้วก็มีความแบบว่าบ่งบอกถึงความรักอะไรบางอย่างขึ้นมาด้วยนะในเพลงนี้นะครับและตอนจบนะครับที่สำคัญเลยนะครับตรงนี้ครับขอณจุดแรกเลยนะครับตรงนี้ อีกรอบนะครับ ตอนจบแบบนี้นะครับคล้ายๆกับการเล่น sequence เลยนะครับแต่เล่นทีละสองตัวนะครับเล่นโน้ตถอยหลังขยับลงไปนะครับบางคนเล่นแบบนี้นะ อารมณ์เดียวกันเลยนะครับแล้วแต่ถนัดเลยนะครับแต่ว่าขอให้จังหวะเป๊ะนะครับแล้วก็มีการสไลด์ที่สวยงามด้วยนะครับโอเคครับพบกันใหม่เพลงต่อไปสวัสดีครับ